ใส่ลงไปสำหรับหมักหมูเลยค่ะ อร่อยทันใจเลยค่ะ เปื่อยหลุดออกมาง่ายๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับต้มกระดูกหมูผักกาดขาว และเคล็ดลับในการต้มซี่โครงหรือกระดูกหมูอันนี้นะคะ ให้นุ่มเปื่อยไว ด้วยโซดาอันนี้เองค่ะ วิธีการทำให้เนื้อหมูนะคะ ตัวกระดูกเนี่ย โอ้โห เปื่อยนุ่มภายใน 15 นาที ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นจากเตรียมซี่โครงหมูก่อนเลยนะคะ เจ๊ปานนำไปล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ซี่โครงหมูเส้นนี้ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ หั่นเป็นข้อๆตามเส้นกระดูกเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นเส้นได้ง่ายกว่า เราก็หั่นด้านหลังที่ขาวๆแบบนี้ค่ะ หั่นง่ายๆเลยนะคะ แล้วนำซี่โครงหมูที่ได้นะคะ เตรียมใส่หม้อเลยค่ะ และเจ๊ปานจะใช้สิ่งนี้นะคะ โซดายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สำหรับเอามาหมักหมูให้นุ่ม ต้มให้เปื่อยไวนะคะ เปิดโซดาออกมา1ขวดแบบนี้ แล้วใส่ลงไปสำหรับหมักหมูเลยค่ะ กระดูกหมูของเราซี่โครงหมูของเรานะคะ 500 กรัมต่อน้ำโซดา1ขวด แล้วหมักทิ้งไว้แบบนี้สัก 15 นาทีนะคะ รอให้ไอตัวโซดาเนี่ยเขาหายซ่าก่อน แช่จนได้เวลาน้ำดองหายซ่าแล้วนะคะ เจ๊ปานจะทำขั้นตอนต่อไปเลย สูตรนี้เราจะปรุงรสเสร็จให้เรียบร้อยก่อนเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะใส่ซอสถั่วเหลืองแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่มากเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊ปานจะใส่อันนี้ค่ะ ผักกาดดอง มีน้ำดองด้วย รสชาติเค็มพอดีอยู่แล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดหอม พริกไทยดำ พริกไทยป่นได้หมดเลยนะคะ และน้ำสะอาดนะคะ ครึ่งหนึ่งของขวดโซดา เจ๊ปานเอาน้ำสะอาดมาใส่ในโซดานะคะ เราก็เทลงไปเลย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลามานั่งดูเวลาต้มหรือว่า ต้มตุ๋นอะไรแบบนี้นานๆนะคะ เราก็ใช้วิธีทำให้ทุกอย่างเนี่ย ปรุงรสเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้มทีเดียวให้สุก แล้วเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ กลางไปทางแรงนิดหน่อยนะคะ นำหม้อมาตั้ง ปิดฝา ใช้เวลาต้มตุ๋นไม่เกิน 15-20 นาทีค่ะ ผ่านไป 15 นาที ต้มซี่โครงผักกาดของเราก็สุกแล้วนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลยอะ แป๊บเดียวเองค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว อร่อยทันใจเลยค่ะ น่ากินมากเลย และเจ๊ปานบอกเลยนะคะว่าเนื้อของซี่โครงหมูของเรา นุ่ม เปื่อยหลุดออกมาง่ายๆเลยค่ะ แบบว่าร่อนมากเลยนะคะ ใช้เวลาต้มไม่นาน ด้วยการที่เราเนี่ยเอาโซดานะคะ มาแช่แบบนี้ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูอร่อยทำง่าย ใช้แค่โซดาเอามาหมักหมูนะคะ ซี่โครงหมูเปื่อยนุ่มเลยนะคะ จะใช้แบบพวกน่องไก่ปีกไก่ หรือว่าเนื้อก็ได้นะคะ ใช้วิธีนี้ได้เช่นกัน เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ